พุทโธพุทธัง อนิจจัง อนิจจาคนเราเกิดมา ไม่เป็นแก่นสารเกิดแก่เจ็บตายอยู่ได้ ไม่นานทวนทั่วทุกท่านเหมือนกันนะทุกคนไม่ว่า
ขอเชิญร่วมสร้างบุญใหญ่ร่วมใจสร้างบ้านหลังสุดท้ายถวายวัด9หลังให้กับวัดที่ขาดแคลน9วัด บุญลือออโต้คาร์เรดิโอร่วมกับกลุ่มเสลอทีมไทยแลนด์ขอเรียนเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมสร้างบุญใหญ่ถวายโลงเย็น9หลัง9วัดตามกำลังศรัทธาได้ที่สถานีวิทยุหรือที่บุญลือออโต้คาร์บ้านควายได้ทุกวันกำหนดจัดงานวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2559 หน้าธกส.พังม่วงโดยได้รับการอนุเคราะห์สถานที่จัดงานจากมิ่งทัศน์วัสดุก่อสร้างโดยท่านสามารถร่วมสร้างบุญได้อีกทางโดยการจองโต๊ะรับประทานอาหารอย่างดีโต๊ะละ 3,000 บาทรายได้นำไปสร้างโลงเย็น 9 หลังจอง 1 โต๊ะนั่นคือคุณได้สร้างได้โลงเย็น 9 โลงให้กับวัด 9 วัดได้บุญอันยิ่งใหญ่พร้อมรับประทานอาหารและสนุกกับคอนเสิร์ตวงเพลินโคราชกำหนดการวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2559 เวลา 6 โมงเย็นทุกท่านที่จองโต๊ะเข้าตามโต๊ะที่จองและทำพิธีทางสงฆ์ถวายโลงเย็นพร้อมกันในงานหลังจากเสร็จพิธีร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตวงเพลินโคราชและกิจกรรมสนุกอื่นๆอีกมากมายจึงขอเรียนเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมจองโต๊ะรับประทานอาหารกับโลงบรรยากาศแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนสำหรับทุกท่านที่ทำบุญ 500 บาทจะได้รับบัตรรับประทานอาหาร 1 ที่นั่งหรือจะร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ทุกวันที่สถานีวิทยุบุญลือออโต้คาร์เรดิโอ 084 926 8872 ร่วมกันสร้างบุญใหญ่และวัดไหนที่ขาดโลงเย็นแจ้งความประสงค์ขอรับมาที่สถานีได้ทุกวัน
ชาตินี้จะได้สุขสดใส กุศลคำจุนผลบุญจะตามไป ไม่ว่าเกิดชาติไหน ก็จะเจริญน่าเจริญ